สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่จะเชื่อไหมครับ ถ้าผมบอกว่ามีผักที่เราคุ้นเคยกันดี ราคาถูกมากๆ 3 ชนิด ที่พวกเราผู้สูงวัยส่วนใหญ่กำลังกินกันอยู่ทุกวัน แต่ผักเหล่านั้นอาจจะกำลังบ่อนทำลายสุขภาพของเราอย่างเงียบๆ หรือแม้กระทั่งทำให้อายุขัยของเราสั้นลง หากเรากินมันผิดวิธีใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ฟังไม่ผิดเดา ไม่ใช่ว่าการกินผักเยอะๆ แล้วจะทำให้อายุยืนเสมอไปนะครับ ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและศาสตร์การแพทย์แผนโบราณนับพันปี ต่างๆ ก็ชี้ชัดว่า การกินผักผิดประเภท ผิดเวลา หรือปรุงผิดวิธี สามารถเปลี่ยนยาบำรุงให้กลายเป็นยาพิษได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับร่างกายของเราที่กำลังเสื่อมถอยลงทุกวันนี่คือความจริงที่น่าตกใจ ซึ่งมันสวนทางกับความเชื่อที่เราเคยได้ยินมาตลอดชีวิต แต่มันคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้และตระหนักรู้แจ้งด้วยตัวเองในการเดินทางครั้งสำคัญของชีวิตครับ เรื่องของเรื่องก็คือในระหว่างการเดินทางเพื่อค้นหาความสงบภายใน ผมโชคดีอย่างเหลือเชื่อที่ได้มีโอกาสเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ที่น่าเคารพยิ่งรูปหนึ่ง ณ วัดโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านอายุ 102 ปีครับ ใช่ครับ 102 ปี แต่ท่านยังคงดูกระฉับกระเฉง สายตาแหลมคม และมีความจำที่แม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อผมเอ่ยปากถามท่านถึงเคล็ดลับอายุยืน ท่านไม่ได้พูดถึงยาวิเศษหรือสมุนไพรราคาแพงอะไรเลย ท่านเพียงแค่ยิ้ม แล้วชี้ไปที่สวนผักเล็กๆ หน้ากุฏิ ท่านบอกว่าเคล็ดลับของท่านอยู่ในผัก 3 ชนิดที่ท่านฉันทุกวัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านได้เปิดเผยกับผม ไม่ใช่แค่ผักที่ท่านฉันครับ แต่คือการที่ท่านได้หลีกเลี่ยง ผักอีก 3 ชนิดที่ท่านเรียกว่าศัตรูซ่อนเร้นของวัยชรา ในวิดีโอนี้ ผมจะมาเปิดเผยให้คุณพ่อคุณแม่ทราบอย่างหมดเปลือกว่า ผักเทพผอทั้ง 3 ชนิดที่หลวงปู่อายุ 102 ปีได้แบ่งปันมานั้นคืออะไร และในขณะเดียวกัน ผมก็จะขอเตือนถึงผักที่ควรเลี่ยงอีก 3 ชนิดที่อาจกำลังทำลายสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่อยู่ในตอนนี้ วิดีโอนี้อาจเป็นวิดีโอที่สำคัญที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่ได้ดูในปีนี้ มันอาจจะเปลี่ยนสุขภาพโดยรวมและยืดอายุขัยของคุณพ่อคุณแม่ออกไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียวครับ หากคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าสุขภาพของตัวเองกำลังมีสัญญาณไม่ดี ลองกดปุ่มไลค์และช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆ และคนที่คุณรักในทันที เพราะความรู้นี้เมื่อมันถูกส่งต่อออกไป มันอาจจะช่วยชีวิตคนได้อีกมากมายเลยครับ และขอให้อยู่ดูจนจบวิดีโอนะครับ ผมมีของขวัญสุดพิเศษ หลวงปู่ท่านได้กระซิบเคล็ดลับที่ 4 กับผม มันคือสูตรเครื่องดื่มที่ท่านใช้ดื่มทุกเช้า เพื่อล้างพิษในร่างกาย และทำให้สมองปลอดโปร่ง ผมได้รวบรวมมัน พร้อมกับตารางเมนูอาหารอย่างละเอียด กลายมาเป็นคู่มืออายุยืน 30 วัน และผมจะขอมอบมันให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งใจดูจนจบวิดีโอนี้เท่านั้นครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ปัญหาแรก ซึ่งเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดของผู้สูงวัย นั่นก็คือภาวะไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด และความดันโลหิตที่ไม่คงที่ คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมครับว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้น เรายิ่งถูกตัวเลขเหล่านี้คอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา เรากินยาอย่างสม่ำเสมอ เราพยายามคุมอาหารแต่แค่เผลอไปนิดเดียว ทุกอย่างก็กลับมาที่เดิม เราใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว ความกังวลตลอดเวลา กลัวโรคหลอดเลือดสมอง กลัวเป็นอัมพาตอหลวงปู่ท่านบอกว่าที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเรากำลังเติมยาพิษชนิดหนึ่งเข้าไปในร่างกายโดยไม่รู้ตัว มันแฝงตัวมาในรูปแบบของหัวชนิดหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือมันฝรั่งครับ โดยเฉพาะมันฝรั่งทอด หรือมันฝรั่งที่ผ่านการแปรรูปด้วยความร้อนสูง เมื่อถูกทอดจนเหลืองกรอบ มันฝรั่งไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยไขมันทรานส์ที่เข้าไปอุดตันหลอดเลือดของเราเท่านั้น แต่มันยังสร้างสารที่เรียกว่าอะคริลาไมด์ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีความเป็นไปได้สูงในการก่อมะเร็ง และกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกายสำหรับร่างกายที่กำลังเสื่อมถอย การต้องมารับมือกับภาระหนักขนาดนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เลือดของเราจะยิ่งขนหนืดขึ้น ผนังหลอดเลือดก็สูญเสียความยืดหยุ่น และหัวใจของเราก็ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นทวีคูณ แล้วทางแก้คืออะไรล่ะครับ ผักชนิดแรกที่หลวงปู่อายุ 102 ปีได้พูดถึง ท่านเรียกมันว่าความขมที่ช่วยชำระล้าง นั่นก็คือมะระครับ โดยเฉพาะมะระขี้เนาะ ในประเทศไทยเรานี่แหละครับที่เราใช้มะระทำอาหารกันอยู่เป็นประจำ ท่านบอกว่ารสขมของมันนี่แห้ง คือยาขนานเอกที่ไว้ปราบน้ำตาลในเลือด การแพทย์สมัยใหม่เองก็พิสูจน์เรื่องนี้แหละครับ ในมะระมีสารประกอบสำคัญอย่างชาแลนติน วิซีน และโพลีเปปไทด์ P ซึ่งสารเหล่านี้ทำงานคล้ายกับอินซูลินในร่างกายของเราเลยครับ คือมันช่วยพาน้ำตาลจากในกระแสเลือดเข้าสู่เซลล์ เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน มันไม่เพียงแต่ช่วยล้างเลือดของเราให้ใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แต่มันยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย ปกป้องผนังหลอดเลือดของเราอีกด้วยนะผมได้พบกับผู้สูงอายุหลายท่านที่เชียงใหม่ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งยาลดน้ำตาลในเลือดเลยครับ เพียงแค่ดื่มน้ำมะระคั้นสดแก้วเล็กๆ ทุกเช้า หรือกินเมนูที่ปรุงจากมะระ พวกเขาเล่าว่า เพียงแค่1เดือนผ่านไป ค่าต่างๆของพวกเขาก็ดีขึ้นอย่างน่าทึ่ง หลวงปู่แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องกินเยอะครับ แค่ปริมาณเล็กน้อย แต่สม่ำเสมอทุกวัน และจะให้ดีที่สุด ควรกินสด คั้นน้ำ หรือนำไปลวกแค่พอสุก ไม่ควรผัดหรือต้มจนเปื่อยเละ เพราะจะทำให้คุณค่าทางยาของมันสลายไป แต่นั่นเป็นเพียงการจัดการปัญหาหลอดเลือดนะครับ เรายังมีศัตรูตัวที่2ที่มันแยบยลกกว่านั้น มันโจมตีไปที่ศูนย์บัญชาการของเราโดยตรง นั่นคือภาวะความจำเสื่อมถอยและอาการสมองตื้อสมองล้า คุณพ่อคุณแม่เคยเป็นไหมครับ ที่เพิ่งพูดอะไรไปแล้วก็ลืมทันที หรือเดินเข้าไปในห้อง แต่จำไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาทำอะไร หรือรู้สึกว่า หัวมันหนักๆ ตื้อๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าสมองของเรากำลังอักเสบและขาดสารอาหารครับ และที่น่าประหลาดใจก็คือหลวงปู่บอกว่าหนึ่งในผู้ร้ายตัวจริงก็คือบรรดาผักดองครับ ผักกาดดอง เกี๊ยมฉ่าย หรือผักดองเค็มต่างๆ โดยเฉพาะพวกที่ดองแบบไม่ถูกสุขลักษณะ มันมีปริมาณโซเดียมมหาศาลที่ทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงปรี๊ด และสร้างแรงดันมหาศาลต่อหลอดเลือดฝอยในสมองที่เปราะบางของเรา ยิ่งไปกว่านั้น กระบวนการหมักดองที่ไม่ถูกต้องอาจสร้างสารไนไตรซึ่งเป็นสารอันตรายที่ทำลายเซลล์ประสาทของเราได้ เรากินมันเพราะมันเจริญอาหาร ช่วยให้กินข้าวได้เยอะขึ้น แต่เราไม่รู้เลยว่ามันกำลังพาความทรงจำของเราให้หายไปด้วย แล้วผักอะไรล่ะ ที่จะมาช่วยกอบกู้สมองของเราได้ ยาทิพย์ชนิดที่2ที่หลวงปู่ชี้ให้ผมดู น่าทึ่งมากครับ มันคือหญ้าที่ขึ้นอยู่ริมทาง เป็นผักที่เราหาได้ทั่วไปทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือใบบัวบกครับ ท่านเรียกมันว่าหญ้าแห่งปัญญา ท่านอธิบายว่าใบบัวบกมีฤทธิเย็นช่วยดับร้อนในร่างกาย แต่สรรพคุณที่ยอดเยี่ยมที่สุดของมันนะคือการบำรุงสมองครับ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เองก็ต้องทึ่ง พวกเขาพบสารประกอบในใบบัวบกที่เรียกว่าไตรเทอร์พีนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติในการปกป้องเซลล์สมองจากสารพิษ ลดภาวะเครียดจากออกซิเดชันซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคอัลไซเมอร์และความจำเสื่อม ยิ่งไปกว่านั้น ใบบัวบกยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มการผลิตสารที่เรียกว่าปัจจัยบำรุงเซลล์ประสาทที่มาจากสมองหรือ BDNF ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนปุ๋ยบำรุงสมองเลยครับ ช่วยให้เซลล์ประสาทใหม่ๆ เติบโตและเชื่อมต่อกันได้ดียิ่งขึ้น ผมได้พบกับคุณยายท่านหนึ่ง อายุ 80 ปี ใกล้วัดที่หลวงปู่อยู่ครับ ท่านเล่าว่าเมื่อก่อนท่านขี้ลืมมาก ลืมจนจำชื่อลูกหลานตัวเองไม่ได้ แต่พอได้ฟังหลวงปู่แนะนำทุกวันนี้ท่านจะดื่มน้ำใบบัวบกคั้นสดแก้วเล็กๆ เป็นประจำ ผ่านไปแค่ 6 เดือน ความจำของท่านดีขึ้นมาก ท่านสามารถเล่าเรื่องราวในอดีตสมัยสาวๆได้อย่างชัดเจน หลวงปู่บอกว่าแค่วันละ1กำมือเล็กๆ จะกินสดเป็นผักแกล้มน้ำพริก เอาไปต้มจืดหรือคั้นน้ำดื่มก็ได้ มันจะช่วยชโลมและฟื้นฟูสมองของคุณพ่อคุณแม่ให้กลับมาสดใสอีกครั้ง เราจัดการปัญหาหลอดเลือดและสมองไปแล้ว แต่ยังเหลืออีกหนึ่งระบบที่สำคัญครับ มันคือรากฐานของชีวิตเลยก็ว่าได้ เป็นตัวตัดสินว่าเราจะมีเรี่ยวแรงใช้ชีวิตต่อไปหรือไม่ นั่นคือระบบย่อยอาหารและระบบภูมิคุ้มกันครับ ศัตรูตัวที่ 3 และเป็นตัวที่ร้ายกาจที่สุดก็คือภาวะการอักเสบเรื้อรัง คุณพ่อคุณแม่มีอาการปวดตึงตามข้อตามเข่าบ่อยๆไหมครับ หรือมีอาการแสบร้อนกลางอก กรดไหลย้อน ท้องอืดเฟ้อ หรือรู้สึกร่างกายมันหนักๆ อ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุหรือเปล่าครับ นั่นคือสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วงอยู่ตลอดเวลากับการอักเสบภายใน และผู้ร้ายคืออะไรทราบไหมครับ น่าแปลกใจมาก มันคือผักในตระกูลไนท์เชด โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเขือม่วงและพริกหยวก เมื่อเรากินมันมากเกินไปครับ แม้ว่ามันจะมีประโยชน์ แต่ผักกลุ่มนี้มีสารา อัลคาลอยด์ และเลคติน ซึ่งเป็นสารประกอบที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองในลำไส้ และทำให้อาการปวดข้ออักเสบในผู้สูงอายุบางท่านที่มีภาวะไวต่อสารนี้รุนแรงขึ้น เรามัวแต่คิดว่ากินผักเยอะๆแล้วจะดี แต่กลับกลายเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับการอักเสบโดยไม่รู้ตัว และผู้กอบกู้ชนิดที่ 3 สุดยอดสมบัติชิ้นสุดท้ายที่หลวงปู่อายุ 102 ปีได้เปิดเผย มันคือสิ่งที่เราส่วนใหญ่กลับโยนมันทิ้งครับ นั่นก็คือยอดและใบของมันเทศครับ ใช่ครับ ยอดมันเทศนี่แหละ ที่เมืองไทยเรานี่เองครับ ที่ในบางตำราถึงกับเรียกว่าเป็นผักของราชา หลวงปู่บอกว่าในขณะที่หัวมันเทศนั้นมีคุณค่าทางอาหารสูง แต่ใบของมันต่างหากที่เป็นทองคำที่แท้จริงสำหรับสุขภาพมันอุดมไปด้วยวิตามิน A อย่างมหาศาลมากกว่าในแครอทเสียอีกครับ ซึ่งช่วยบำรุงสายตาของเราให้แจ่มใส ต่อสู้กับโรคจอประสาทตาเสื่อมและต้อกระจก แต่ความมหัศจรรย์ของมันอยู่ที่ปริมาณวิตามิน K และโพแทสเซียมที่สูงมาก วิตามิน K เนี่ยจะช่วยนำพาแคลเซียมไปเก็บไว้ในที่ที่ถูกต้อง นั่นคือกระดูกของเราครับ และป้องกันไม่ให้มันไปเกาะสะสมตามผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของหลอดเลือดแข็งตัวและตีบตัน ส่วนโพแทสเซียมนั้นเปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ความดันโลหิตเลยครับ มันทำหน้าที่เหมือนยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมส่วนเกินออกไป และที่สำคัญที่สุด มันช่วยผ่อนคลายผนังหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น และลดภาระการทำงานของหัวใจลงได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้กากใยอาหารคุณภาพสูงและสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังในยอดมันเทศ ยังทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดที่คอยทำความสะอาดลำไส้ของเรา เป็นอาหารชั้นดีให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้ และช่วยดับไฟแห่งการอักเสบตั้งแต่ต้นตอเลยทีเดียวครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการคลินิกอเมริกันชี้ว่า ผู้ที่รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียมจากผักใบเขียวอย่างยอดมันเทศ มีความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ หลวงปู่บอกว่า แคแกงส้มยอดมันเทศ หรือยอดมันเทศลวกจิ้มน้ำพริกสักจาน คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เติมยาคลายเครียดให้กับหัวใจ และทำความสะอาดระบบย่อยอาหารของตัวเองอย่างหมดจดแล้วครับ เห็นไหมครับว่า เคล็ดลับของหลวงปู่อายุ 102 ปีนั้นน่ะ มันช่างเรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อ มันคือผัก 3 ชนิด มะระเพื่อหลอดเลือด และระดับน้ำตาลที่คงที่ ใบบัวบกเพื่อสมองที่ปลอดโปร่งและความจำที่เป็นเลิศ และยอดมันเทศ เพื่อระบบย่อยอาหารที่แข็งแรง หัวใจที่มั่นคงและดวงตาที่สดใส ผักทั้ง 3 ชนิดนี้ คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยไหมครับว่า มันคือของที่คุ้นเคย ราคาถูกแสนถูก หาซื้อได้ตามตลาดนัดใกล้บ้านเรานี่เอง เราไม่จำเป็นต้องขวายคว้าหาของแพงๆ จากแดนไกล เคล็ดลับอายุยืนมันอยู่ในสวนหลังบ้านของเรานี่เองครับ และอย่างที่ผมได้สัญญาไว้ ผมรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจรอคอยจนถึงวินาทีนี้ ของขวัญสุดพิเศษที่ผมอยากจะมอบให้ นั่นคือคู่มืออายุยืน 30 วันครับ ในคู่มือนี้ผมได้จดบันทึกสูตร น้ำอมฤต ล้างพิษร่างกายที่หลวงปู่ใช้ดื่มทุกเช้าอย่างละเอียด พร้อมกับตารางเมนูอาหารตลอด 30 วัน ที่จะแนะนำวิธีการนำผักล้ำค่าทั้ง 3 ชนิดนี้มาประกอบอาหาร เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด นี่คือเอกสารที่ล้ำค่าที่ผมตั้งใจรวบรวมมาอย่างสุดหัวใจครับ เพื่อที่จะได้รับคู่มือนี้ไปเลยฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอให้คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์ลงมาข้างล่างวิดีโอนี้เลยครับ พิมพ์คำว่า ฉันอยากอายุยืน ใช่ครับ เพียงแค่คอมเมนต์ว่าฉันอยากอายุยืน ทีมงานของเราจะเห็นและจัดส่งคู่มืออันล้ำค่านี้ให้คุณพ่อคุณแม่ทันทีครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมอีกครั้งนะครับ กดปุ่มไลค์และที่สำคัญที่สุด ช่วยแชร์มันไปให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าหรือผู้ใหญ่ทุกคนที่คุณรัก การแชร์เพียงครั้งเดียวของคุณ อาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคนทั้งครอบครัวได้เลยครับ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพราะว่าในวิดีโอนะผมจะมาเปิดเผย เครื่องเทศ 3 ชนิดที่คนไทยเราใช้กันทุกวัน แต่มีสรรพคุณเผาผลาญไขมัน และล้างพิษตับได้อย่างน่าทึ่ง คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากพลาดแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ สวัสดีครับ